น้ำท่วมอ่ะ ก็ขึ้นไปเรียบเลย คมแดงๆ
อ่านะครับวันนี้เราก็ มีทริปเล็กๆกันนะครับ หลังจาก
ตัวแรกครับตัวแรกมาแล้ว
ตัวแรกเอามาแล้วนะครับตัวแรกโอ้โห
เพิ่งตีเพิ่งตี เพิ่งตีครับหน้าเขื่อนครับหน้าเขื่อน
หน้าเขื่อนครับมีน้ำตกด้วยนะครับถ้าใครเซียนปรากฏก็ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ฝายดงกระพุงนะครับ ดูนะครับจะมีตัวที่สองหรือเปล่านะครับ
โดนแล้วครับ
หมายแรก
มาถึงก็
หมายแรกก็โดนเลยนะครับ
รับแขกเลยนะครับ
สุดยอดจริงๆ
เครื่องว่ามือนี้
วันนี้อากาศร้อนนะครับ เรามีน้ำโค้กมากินด้วย
น้ำโคกว่าจะ โดนแล้วโดนแล้ว
ยังไม่ได้แต่งเบ็ดเลยนะครับ
ยังไม่เริ่มนะครับเพิ่งเพิ่งเริ่มตีครับ
โปชัยวัฒน์นะครับโปเอ็มนะครับ เจ้าของสี่คูณสี่ยังไม่แต่งเบ็ดเลยนะครับแต่ว่าปลาขึ้นเรือไปแล้วนะครับสุดยอดจริงๆ
เอาพ่อพ่อพ่อ
นี่ครับสภาพบรรยากาศนะครับ ไม้สวยนะครับสุดยอดมาก โปรบอยนะครับกับโปรเอ็มนะครับ วันนี้กำลัง ได้มาแล้วประมาณ สิบกว่าตัวครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวตอนเย็นสรุปอีกทีนะครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
ผมหรือเปล่า
เอาใสสวยครับ
ผมแน่นอน
โอ้ย
ถ้าวิ่งแบบนี้นะ
มากันแล้วครับ ใสสวยใสสวย
กระสู
ดูก่อนครับดูก่อนกินเต็ม กินเต็มสุดยอด ครูแพงชักเยื่อไว้นะ
ตัวนี้ครับ
สวยสวยกินเต็มชักชักเยื่อไว้นะครับจังไรผมก็บ่พลาด เอาละสิบ่ได้ปลา โอ้ไม่กัดเลย
มาแล้วครับ
โอ้ย มีจิบน้ำครับมีจิบน้ำ ตามเหยื่อมาเลยครับเมื่อกี้ โอ้เสียดายเสียดายครับไม่โดนตามเหยื่อมา เอาแล้วครับเอาแล้ว อ่าตัวเล็กก็ยังโดนครับ ตามเหยื่อมาเมื่อกี้ โดนละ
เรารางวัลดีจ้ะวะ
ใหญ่มากครับตัวนี้
โดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกัน
ดูครับ
แล้วครับ โอ้โดนครับโดน
โอ้
เรียบร้อยครับ
ใช้สวยอีกตัวครับโอ้สุดยอด
โดนแล้วครับ